สวัสดีค่ะอีสานบ้านสาวเฉิมค่ะพี่น้อง
แบบเบาดำครับ
ได้หน่อไม้ละค่ะแม่ค่ะหน่อไม้เนาะได้หน่อไม้ส่วนหนึ่งกับหนึ่งไปแล้วส่วนหนึ่งก็เอามาต้มนะคะหน่อสันหน่อนางดินหน่อตุกุจิกิหน่อหางเต่าแน่เนาะค่ะนั่นแหละเอากลับมาต้มสอมงามๆเนี่ยพี่น้องต้มเรียบร้อยยังบ่พอเอาก็ต้องมาตกแต่งให้หน่อไม้เฮางามดูดีแล้วก็น่ากินขึ้นอีกเนาะค่ะค่อยจะขายได้พี่น้อง ค่อยจะขายดีว่าไม่ค่อยจะขายได้ดอกขายจังใดก็ได้ขายอยู่เพิ่นว่าแต่ว่าสิได้ขายเทื่อเดียวเพิ่นจะบ่ซื้อนำ เฮาก็เฮ็ดให้ดีแล้วค่ะแล้วก็อ่อน รอบนี้สิจืดหลายบ่บูเนี่ยค่ะเพราะว่ามันแง่กันโพดเนาะเฮาเนี่ยอันใส่แบบอิหยังก็
ไปอ่อนดีอยู่
อืม สิได้บอกอันหยัง สิได้บอกเพิ่นอยู่ดอกว่าอาจสิบ่จืดหลายเด้อรอบเนี่ย อืมดู จนอ่อนอัวรัวอยู่หันแต่ว่ามันอัน แง่กันต้มหมดคืนบ่นี่ล่ะ มันจะเสริมต้มน้ำใหม่เนี่ยตีหนึ่งตีสองก็บ่ได้ขึ้นเรื่องเฮียน ย้อนว่าอันหยังก็เฝ้าหม้อหน่อไม้ อืม เนี่ยมึงดูปุ่นนะ เขาก็ได้ซ่อมงามๆไปนั่นแหละค่ะ แม่บ่อยู่ค่ะแม่ไปงานซอยงานเพิ่น มีแต่งานศพพี่น้อง อันเฮ็ดปราสาทมื้อนี้มันบ่ เสียไปอีกแล้วผู้หนึงละค่ะพี่น้องจำได้บ่แม่ยายที่บ้านเฮาเอาของขวัญไปแล้วแล้วเฒ่าๆอยู่บ้านนั่นน่ะบ้านหลังน้อยๆนั่นเนาะ
แล้วก็หลาย
หรือว่าที่เฮาไปที่ว่าร้านหลายๆหั่นนะ และอีกอย่างที่เฮาไปอันหยังก็ เวลาเฮาไปอัน ขายของเฮาไทยพี่น้องได้รับชมอยู่เอาเอาแนวอยู่แนวกินให้เราอยู่น่ะ เพิ่นหมดละค่ะเพิ่นเสียละ เราก็ป่วยตะโดนแล้วล่ะวะลูกบ่ได้ยอบ่ขึ้นตะโดนละ
ข่าวดี
ขาวกระดอกบอกอีกแล้วล่ะ ดู จะเสียบเนี่ยอืม
อืมนั่งดี
อืมนางดินอ่อนๆสีอัวหลวงสินี่ อืม นั่นละเพิ่นกันนั่นละ แล้วเสริมก็ค่อยสิได้ไปจุดธูปไปหยังมื้อแลง ให้แม่ไปค่ะ น้องใหม่เขาก็ได้ต้มแล้วเขาก็ไปเลาะก่อนเนาะ
แม่น
<laughs> งั้นศพต่อกันนี่เขาได้แล้วเนี่ยเธอ ซีล่ะมึงดูพี่น้องต่อกันเลยดิ ส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นย้อนว่าอย่างก็เถอะ
บ้านนี้
บ้านใหญ่ละกะ คนป่วยจังสิกะ
เฒ่ากันหลาย ผู้เฒ่ากันหลาย
ผู้เฒ่าหลายบัดนี้ป่วยละเห็นผู้หนึ่งตายผู้หนึ่งก็ตกใจไปนะพี่น้องเสริมบ้านนะเนาะเธอว่าบ้า
อืม
ตกใจแล้วก็เลยกลายเป็นบ่มีกำลังใจผู้ที่ป่วยอยู่หั่น ได้ยินว่าผู้หนึ่งตายจังซี่ ซ่อมหลายอยู่เด้อมือเนี่ยเพราะว่ามัน อันหยังก็เขาเอาใส่แบบ แน่นเอียดเลย มาพี่น้องอันอันจืดอยู่ดอกเนี่ยมึงในสีน่ะ ถ้าสิได้บอกเพิ่นอยู่บัดเทื่อเพิ่นอันนี้บางเทื่อมันบ่ได้จืดหลายเด้อจังซี่นะ รอบเนี่ยเพราะว่ามันดึก ตีสองแล้วก็เลยจูทานไว้แล้วก็เลยขึ้นไปนอนเลย บ่ไหว อืมพุ่นน่ะเนี่ย
ของงามไปเลาะ
นี่ ซ่อมงามๆกันค่ะมาเธอมาปอกซอยกันแล้วจะซ่อม
โอ้อะไรหลายไปเถอะ
หืม
อะไร
เด้พี่น้องเบิ่งดูเป็นจะกินบ่ค่ะ มื้อนี้สิได้บอกลูกค้าอยู่นี่ว่า
มันปานไหนสิ
มันสิปั่นมันสิจืดปานใดบ่บ่รู้เพราะว่าหยังก็
น้อยแง่ไหน
สาวเสริมต้มแน่นโพด ต้องใส่หม้อใหญ่กว่านี้ คิดว่านะแต่ว่าต้มโดนน่ะโดน เนี่ย เฮ้อฉันสีมน้อยอยู่ถึงซื้อบ่เนาะ บ่ได้สีมน้อยอยู่รุมซะเบิ่งสีมดูเบาแล้วก็ได้ค่ะ สีมกันพี่น้องจะได้บอกลูกค้าเถอะ
อืมหวานช่วย
อืมจืดยัง
ติดร่วมอยู่ลุมอยู่
อืม จืดอยู่ ผู้น้องเขาก็บ่มักจืดหลาย แต่บ้านเราไม่ เพิ่นก็มักจืดแหละเพราะไม่เพิ่นได้มักขม หน่อย เนาะ
แม่น จืดบอสเลยดิมันถามเลย
จืดอยู่บ่แล้วล่ะเพิ่นเห็นน้อยไง พุ่นน่ะ ขนาดเขาเลือกต้มแต่นอนนั่งดินนี่เนี่ยพุ่นเนาะพุ่นน่ะ
นี่เลย
ดู
กุ
อื
ขาว
ม สะอ่อน ได้บอก ผู้บางคนเพิ่นก็ปอกไปแล้วก็ตัดเหลี่ยมตัดหยังรักแล้วโลด นอกจากสั้นเพิ่นก็ตัดอันหยังก็ตัดปลาย บ่งามบ่ไม่สั้นตัดปลาย คันขายต้มขายหยังนี่เสริมสิบ่ตัดเลยเด้ปลายอีหลี มันสิซอยกันเสริมทรงกันงามขึ้น อืมจุกุ แซ่บ จะแซ่บแต่นัวพี่น้อง พาไปขายของน้ำกันเด้อค่ะมื้อนี้ ขายต้มน้ำใหม่ค่ะ ขายไปเรื่อยๆเวลาเราเขามากินข้าวกินน้ำสิไปป้าไปดงเขาก็ค่อยเว้ากันไม่บัดเนี่ยค่ะ แต่ละมื้อ สาวเสริมก็เฮ็ดเวียกยุ่งเสือกับนายหูดำค่ะ ขายของหาแนวอยู่แนวกิน พี่น้องเพิ่นก็ถามผู้ลางท่านเพิ่นก็ว่าสาวเสริมจะไปเอาพลังมาแต่ไสมาหลายแท้อยู่ หมดพลังคือกันพี่น้องมาพักผ่อนให้เพียงพอล่ะบางมื้อตื่นสวยแน่ก็ยาเถาะซะดอก มันบ่ได้พักผ่อนหลายเฮาก็สิอันสวอยไป ตื่นสวยเอา ผู้นั้นยังเหลืออีกเครื่องหม้ออยู่ค่ะ ซ้อมอีกจักเบิดอีกก่อน
เลยมัน
ก็สิแล้วล่ะพี่น้อง หม้อใหญ่เนาะโอ้ยหม้อซ้ำเก่านั่นแหละแต่ว่ามื้อนี้มันแน่นค่ะ มื้อนี้ยัด หน่อไม้จะจืดดีบ่บูนี่ ฟื้นอันเนี้ยก็ท่านกับมืดเมื่อคืนนี่แล้วก็เดิกอีกค่ะตีสองพุ่นน่ะเนาะเสริมนอนเฝ้าอยู่เนี่ย ต้มหน่อไม้รุ่นนั่นพุ่นนี่อีหลีดิเนี่ยพี่น้อง มันเป็นหาเว้าเด้ตีสองกว่าอีกพุ่นนะ เสริมนอนเบิ้งกันฟ้าเหลี่ยมมาบมาบอยู่ มีแต่ฟ้า ฝนก็ตกอยู่ตะบ้านแป๊กป๊อกแป๊กแป๊ก ย่อยบ่เป็นแต่ฟ้าแห้งปานนั้น มีแต่ฟ้าซุมนี้ต้องระมัดระวังเด้อค่ะออกไปกลางแจ้งไปหยังน่ะ ดู ซุมอยู่ลุ่มก็สิจืดแน่อยู่
ขาวดีดี
ซุมอยู่เทิงนี่แหละ อยู่เทิงนี่แหละมันเสียนั่นแน่ อยู่เทิงนี่มันเสีย บ่ถึกน้ำแน่มันจะเขินน้ำแน่เนาะ พาไปเลาะขายค่ะพี่น้องหนานี่มันก็ถือว่าเขาว่าเขาเป็นหนาแรงกับ ไดนอรุ่นนี้กับแปดสิบบาทนี่คนญาติกันผู้หลามึงดูปะเนี่ยเรียบร้อยแล้วค่ะเมื่อละแต่กินบ่พี่น้องมึงดู เฮ็ดเป็นตะกินกันเป็นตะกินเนาะพุ่นน่ะ แซ่บค่ะ จืดดีอยู่ดอก อืมพี่น้องมาเบิ่งพุ่นน่ะ แต่ซื้อบ่ค่ะ เอฟ ซี ก็ว่าโอ้ยเจ้าต้มแบบเจ้าเอาไปต้มไปขายอันส่งมาให้แน่สั่นสาวเสริมก็เฮ็ดอยู่เด้อค่ะนอนนางดินแต่ว่ามันเป็นนอนนางดินแบบรุ่นใหญ่แล้วก็นอยาวนั่นเนาะเฮ็ดอยู่หันหลายที่ท้ายคลิปลงไปหันหลายมันหันบ่ได้หลายพี่น้องซื้อไปละไปปอกไปฝาเอ้ยไปฝานโลดแล้วก็ต้มรวมกับไม้คือเก่าเนาะค่ะไปไปขายของน้ำกันพี่น้อง ยายจ๋ามาซื้อต้มน้ำใหม่จ้า แม่อาจจะน้องสินั่นเนี่ยแม่พุ่นน่ะเนาะ แม่ลูกอันต้มตะนอนนางดิน โอ้ งามนี่ ขันเอาน้อยไงกับบึดเดียวพุ่นน่ะโลน่ะมึงดู ตื้มแม่เรากัน ก็ซื้อน้ำตลอดเด้พี่น้อง อืม
เอาสองโล
มึงดู
สามโลเด้อ
ขาวกระดอกกระเดือ
เดี๋ยวเอาสามมาเด้อ
จ้า สามกิโล จ้า พุ่นน่ะมึงดู น้อยใหญ่เลย แม่เรามักนอใหญ่ นอใหญ่นออวบ
บ่แล้วสิวันนี้ไม่ชอบแล้วตำ
บ้า
น้ำจิ้มแล้วก็เฮ็ดเป็นชุดขาย
อืมเราจะไปขายนอเรา <laughs> คือมีแต่นอใหญ่ๆแท้
สารเลย
พูดน่ะ ดู
เดี๋ยวเห็นว่า
มืออื่นเด้อค่ะมีซุปหน่อไม้เด้ออยู่ทางโค้งบ้านดอนสูดเนี่ย <laughs> ก่อนไปเหตุการณ์เหตุงานน่ะมาแวะซื้อโลด พูดน่ะต้มผักกาดดองกะมีค่ะแม่ค่ะ นี่ร้านเราเด้อค่ะพี่น้องอยู่ทางโค้งนี่แหละจำไว้รถเนี่ยมีร้านค้า จอดซื้อของซื้อหยังก้อนไป
ปิ้งไก่มันฮ้วนอยู่ติ
ปิ้งไก่หวนๆอยู่ อืมอืมอืมเบิ่งหยิบไปให้แม่ค้าซีมน้ำกันตะนอมงามให้เพิ่นพิสูจน์ค่ะสามโลแรกสามกิโลแรกมีตะนอใหญ่ๆส่งลูกค้ากันค่ะสามโลค่ะอีกคนละครึ่งโลอีกสองเป็นสี่โลเนาะเธอเนาะเป็นสี่โลเอาสียาวๆเป็นคอยเพิ่นเนี่ยจังสิก็จะได้เคียนซุปได้นี่ค่ะหายาวๆก่อนเดี๋ยวหายาวๆให้เพิ่นเขาค่อยเคียนได้เนี่ยนอหนึ่งอืมเลือกให้พี่น้องกันเพราะว่าก็จะได้เลือกนี่เพิ่นสิไปซุปเอานอยาวนี่สิซุปนะอืมถุงหนึ่งเอาไม่ใส่อีกเครื่องหนึ่งบอยมือนี่ยานบ่จืดหลายไฟมันเหมิด <laughs> เพิ่นว่าแซ่บอยู่ของเราสั่นซื้อซอยกันค่ะ
ไปซิมแล้ววันนั้น
ถอนละจ้าสาวบาทหนูทอนแล้วไปส่งลูกค้ากันค่ะสี่โล <laughs> ตื้อลูกค้าอยู่ค่ะสี่กิโลค่ะพี่น้องพูดนะทำไมนางดินน่ะเนาะเครื่องโลบอกแม่ป้าอันหกโลหกสิบบาทเครื่องโลสามสิบบาท
เออเครื่องรู้นะ
เครื่องโลเนาะนอจังไดมักนอใหญ่ผู้ลางคนกับมักนอใหญ่ผู้ลางคนกับมักนอน้อย <laughs> แต่ว่ามันงามดีอยู่ดอกอืมอืมนอน้อยๆก็ตะฮักดีค่ะแต่ว่าเขาปอกมาให้เรียบร้อยหมดแล้วเนาะมึงดูอืมซ่อมเรียบร้อยเลยเด้อืมนี่เห็ดขม <laughs> เห็ดขมยังบ้านทันได้ออกจ้าฝนมันต้องเอาแล้วกะเอ้ยฝนตกแล้วยังบ่พอต้องเอาก้อนอีกทอนเจ็ดสิบเธอมีเงินหน่อยบ่น่ะ
ครึ่งโลฮะ
<laughs> เจ๊รถต้มยากยากเด้เนี่ย
ไม่ไรเป็นวิน
น้ำไม่ไหลเป็นวิน
ก็ขายปลาเนาะ
ปลาก็บ่ได้สูบแล้วย้ำเนี่ย
ฝนตกอ่ะ
<laughs>
ไปหาใส่ล่ะ
หาบ้านโคกบ้านเฮาน้ำหนทางนี่แหละบ่มีป้าน่ะซุมื้อนี้น่ะป้าละป้าละกอสองกอ
แม่บาง
จ้าตืมให้ก็เกือบโหลพุ่นแหละแต่ละเทื่อกันเลย
สามสิบบาทแล้ว
<laughs> สามสิบบาท
กับเตรียมถุงครับ
บ่ต้องซื้อโหลมันสิได้เป๊ะซื้อสามสิบบาทก็พอ
งามงาม
จ้ากูดักมึงดูตืมให้เนี่ยค่ะหลายเกือบโหลจังหวะสามสิบบาทก็ได้เกือบโหลโหลหนึ่งก็ได้เกือบ <laughs> ซื้อบ่อดโหลก็ได้เกือบโหลเดี๋ยวก็ทอนให้เรากันอันนี้จืดเน่แต่ว่ามื้อนี้ฮอดตีสองละทานหมดสีมดูแม่ยายอีหลีที่ปกติมื้อนั้นน่ะถามยายแม่จืดดีบ้าแล้วซื้ออยู่น่ะเนาะอืมน้ำไม่สาวเสริมเสียแต่ว่ามื้อนี้มันอันเอาสีมดูหน่อยยายมันทานหมดจึงว่าตีสองละทานหมด
ของขายเองบอกตื้มเลยนะ
ตืมหลายหลายเออดิพอดีนี่เนี่ยมื้อเนี่ยมากกันมื้อนี้มันสิบ่จืดคักเพราะว่าหยังทานหมดตีสองต้มตะทุ่มนึงน่ะปอกให้เรียบร้อยพุ่นนี่น่ะเหลือตะกีบอันนี้
ปันปัน
อืมเติมไปอีกอันนึง
น้องมีไฟฟ้าตัวเนี่ย
น้องไม่ไปป้าจ้าแต่ว่าเลือกเอาแตะนอสันมา
แบงเอาบางกิน
ทอนสิบบาทมันอันนั้นนามือนี่น่ะ
เอาบางราคาดีด้วยหวานอยู่จืดอยู่แล้ว
เนาะมันอันนั้นอืม
เดี๋ยวดอกนี่ห้องนึง
หกสิบเจ็ดสิบค่ะแม่เอาบ้ามือเนี่ยจะเครื่องโลบ้าจะเครื่องโลบ้าดูวันนี้น่ะหกสิบบาทจ้าโหลหนึ่งเนาะจ้าหวานหวานมาสีมก่อนสีไม่แน่
เสียบแล้วที่
สีไม่แน่จ้าเบิ่งเอานอหวานหวานเนี่ยเราสีมเกินเอานี่นอนเนี่ยกัดให้แน่เอากัดดูกัดเลยกัดเลยไม่ต้องปอกปอกให้แล้วกัดกลัวโลด <laughs> เออกัดก้นมันนั่นละหวานปะเนาะจืดอยู่ดอกเนาะ
ตำบักหุ่งมาดิ
อืมมีแต่น้องงามๆมือนี่อ่าเติมกันไปเลยเติมอีกกันนะอืมพูดนะเรียบปะเนาะกัดคำนี้ไงเนี่ยให้มันเป็นตาเสียบ <laughs> อืมพี่น้องงามอีหลีเด้ หื
ก้อนเนี่ย
ฮ้อนฮ้อนเนาะ
เอาเฮ็ดเอาเฮ็ด
เอาเห็ดขอบคุณค่ะ ทานให้อร่อยนะคะ <laughs> น้องไม้แม่ต้นน้องไม้อ่อนๆปุ่นน่ะน้องไม้นางดินจ้า มีแต่นอนนางดินพากันไปหาเบิ้งปุ่นน่ะแขนบาทแขนซอยหมด
ห้างานไปดิ
งามอีหลี
โลอะไรละ
หกสิบบาทจ้า จืดๆงามๆปุ่นน่ะ จากโหลเนาะแม่เนาะ เงือจากโหลค่ะปุ่นน่ะมาเลือกเอาก็ได้เด้ สีมก้อนก็ได้เบิ้งสิเอาไอ้สีมเนาะงามๆกัน
ก็เลือกแล้ว
แต่ว่าอันอ่อนๆดอกมันเป็นหน้องไม้นางดินหมดยุคค่ะหน้องไม้ตั้งดินทั้งเสียเนี่ย ขาวๆน่ะเนาะ อุ้ย ไม่หลายอยู่มันหนักหน้องไม้อันนี้น่ะแต่ว่าปอเกือบหมดแล้วล่ะ เด้โหลลั่นตื้มไปอีกกันนะแม่เด้อ
โอ้ได้หลายอยู่
อืม อืมนี่พูดน่ะ มันอันหนักมันมีแต่หน่อไม้มันบ่โกนเด้ขนอยาวมันโกนอยู่ อันนี้นอน้องดินตันดี
มันตัดตั้งมันสั่นดี
จ้า กินได้เลยจืดๆแล้วกะแกงก็ได้กินกับป่นกับเตี้ยวก็ได้ค่ะ
เสียค่าครบอีกโอ้ยเจ้ากะปิเลย
เนาะ พี่น้องบ้านเฮาก็เลย มือเว้นมือ <laughs> อู้นี่ว่าเพิ่นไปซอยสั่นเพิ่นเราบ่ได้ใส่สุดอันนั้นก็สุดดำอันแห้งบ่แห้งซ้ำเออ
ได้แล้ว
ทอนสามสิบเอ้ยสี่สิบตัวน่ะ ขอบคุณค่ะ โลละหกสิบบาท โลหนึ่งก็ได้หลายอยู่ดิ
ทิ่มหัวเข้าเถอะนะ
เคิงโลก็ได้โลหนึ่งก็ได้จ้า เด้เอาจากโลหนึ่งน่ะเบิ้งสิสั่งให้เบิ้ง
เขาอยากเอาบ่เอาบ่
เอาโลด
บ่ได้หยังนะ อยากเจียด
<laughs> ตื้มมาอีก แซ่บๆงาม
เติมกับบ่ซื้อแล้ว
ๆเนาะ อืมอืมโลละไปเอาอีกบ่
ยัง
สุดต้มน้ำใหม่ซอยเนี่ยจ้า จ้า เอาบ้านเราอยู่ใส่บันเดินจ้าสัน
บ้านอยู่หม้องอัน
เอาเดี๋ยวคุณพี่ตืมเลยเด้อน่ะคุณพี่เอาจนล้นรถค่ะ อืมถุงด้วยล่ะเธอ เดี๋ยวเพิ่นเอิญ <laughs> ป้นขายค่ะเพราะเม่นวานั่นเด้พี่น้องปุ่นน่ะ อืมเอา มันมีเพลงเธอ
ป้นขาย เขายังไม่ได้ว่าจะซื้อเลย
<laughs> ขอบคุณค่ะถือยัดเยียดล่ะ เอาเดี๋ยวถามเราไม่ขึ้นบ้านเราอยู่ใส่ไปไหนเพิ่นว่าตามมา
ไอ้นี่ก็ลูกสวยเนี่ยนะ
เนาะมองบ้านไอ้มุดนี่บ่จ้า
บ้านเนี่ยรัตนรัศมีนี่นะ
บ้านไอ้มุดบ่
เออแม่นแม่นแม่นบ้านยมุดกับแม่น
ขอบคุณค่ะ เอ้ยสี่สิบสี่สิบ
ผู้ดักกองละ
<laughs> เอ้ยโกงราคาอีกตี
ไม่ยอมไม่ยอมแม่ส่งนะ
โอ้ตาย เธอเธอมีเงินน้อยบ้านนะ
หลังเสาไฟเนี่ย
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
<laughs> เออ
ไม่ได้หลายมือที่
โลนึงเอาไปกินหลายมือสั้นมือมือเดียวมันกินหมดละตี
บ่แม่นมือเดียวที่คาบเดียวฮะนะ
คาบเดียวมันบ่เจ้า
สะอ่อนนอมันนี่เนาะ
เนาะตุปุได้ปีอยู่
ซื้อเพิ่นเหือไปหาเองก่อน
หาเองจ้าปุ่นน่ะมึงดู
ก็ดอก
บาดหมด
ขนาดนุ่งเสื้อแขนยาว
มันเสาตัวเนี่ยมึงดูปุ่นน่ะมีแตะหอย มือหวานนี่บ่ถึกอันบ่ถึกตอดสั่นอ่ะตื้มไปอีกค่ะมันสินานหมด ตื้มแล้วตื้มอีก
ได้อีกรถ เจ้านั่นก็หมดแล้วนะ
จ้า แม่ค้ายันบ่หมดค่ะพี่น้องว่าขายดีขายดีบ่แม่นเด้
แถมหลาย
ซื้อโหลหนึ่งได้โหลสาม
แถมเฝ้าขายเฝ้าหมด
ฟ้าวขายฟ้าวหมดค่ะ บ่ขาดทุนดอกเนาะ
บ่ขาดทุนบ่ได้ลงทุนเนาะ
โอ้ย พอได้ซื้อทานค่ะ
ขาด
ทานกระสอบหนึ่งต้มได้สองหม้อ
ฟืนมาพร้อมมื้อหน้าน่ะ
โอ้
เอาฟืนมาพร้อมบ่ต้องซื้อทาน
เอาฟื้นแล้วบ่ได้ยากเด้หาซื้อเตาใหม่อีกเตาสมัยใหม่ ห้องจนเพิ่นเบรกมึงดูเนี่ย ซื้อต้มน้ำใหม่ซอยนี้จ้าเหลือโหลนึงพอดีสิตื้มให้ หกสิบบาทนึงจ้า เจ็ดสิบก็ได้เนี่ยโหลสี่โหลห้าพุ่นน่ะ พ่อหมดนี่เส้นเนี่ยเบิ้ง โหลเคิง <laughs> โหลกลัวพุ่นน่ะเอาแถมไปแล้วคือเก่าเนาะ พ่อขอยก็ซื้อน้ำดีเด้อแล้วซื้อทุกเบิ้งอยู่ไกลๆเนี่ยห้องกากมันสละมาเลยอืม เนาะพ่อเนาะ แกงเด้อจ้าต้มป่น กินกับป่นกินกับเจียวกะปิก็ได้ขอบคุณค่ะเมิดแล้วพี่น้องค่ะทำไมเขากะเลาะไปเลาะมากกับเมิดเป็นอยู่เนาะอันนี้ก็ไว้แม่ค้ากินซะเนี่ยค่ะวันนี้เขากินป่นแล้วกินทอดน้ำใหม่จะของไม่ได้กินจักเทือ จ้าใส่ถุงไปก่อน สิกินอันนี้เขาแม่ค้าค่ะ เหลือซีค่ะขายแต่ละมือกับพอได้ค่าทานพี่น้องบอกกับนายหูดำยี่ว่ามือมือหนาไปหาสร้างร้านที่ว่าเพิ่นอัดล่อเต่าดีๆล่ะซื้อเต่ารุ่นที่ว่ามันแง่ แง่ก่อนแง่ฟื้นโดนยังไงน่ะมันค่อยบ่เปลืองฟื้นก็สิพอหาได้อยู่น้ำปลาน้ำโคกนะคะแต่ว่าเขาบ่มีเต่าเนาะ อะไรเด้อค่ะสำหรับมื้อนี้กันน้องแม่เขาได้จากโหลนี่ลืมนับเจ็ดโลครึ่งแปดโลเก้าโลบ่ สิบเนาะประมาณสิบกิโลนี่แหละเด้อค่ะหมอนั่นยัดไปนี่ก็ได้สิบเนาะบ่ยัดก็ได้สิบยัดก็ได้สิบ <laughs> ที่จริงมื้อนี้น้องใหม่จะเสริมจะอยู่ที่สิบสาม สิบสี่โลบุล่ะกระตื้มกระแถมไปน้ำเน่เนาะค่ะนั่นล่ะตามพี่น้องบ้านเฮาค่ะได้มวนได้ซืนกันพร้อมคนขายก็ดีใจคนซื้อก็ใจดีเนาะค่ะนั่นล่ะเฮ้ยแม่นเนาะคนซื้อก็ดีใจคนขายก็ใจดีซะเอาสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ซะนี่แหละเด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อค่ะสวัสดีค่ะ แล้วเสริมฮักพี่น้องเด้อค่ะ